คนโสดก่อนเลย ดวงคนโสดจะเป็นยังไงเดือนสิงหานี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โสดสวยพร้อมใจบุญ happy strong แข็งแกร่ง คุณจะเป็นคนโสดสไตล์นี้ ก็คือเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างมีเงินมีทรัพย์สมบัติใจบุญ ชอบทำบุญ เป็นคนค่อนข้างที่มีความคิดที่ดี เป็นคนที่สามารถตัดสินใจทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้อย่างเด็ดขาด เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นผู้หญิงที่ แข็งแกร่งถ้าเป็นคนที่เก่งนั่นแหละ ผู้หญิงที่เก่งเก่งคนหนึ่ง นะคะ เป็นคนที่ นี่แหละภายนอกเป็นแบบนี้แต่ในลึกๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ขี้สงสาร เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ต่อให้ตัวเองลำบากก็ตาม คนโสด ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมคนโสด เหมือนมันยังไม่ได้ดั่งใจคุณมากกว่า คุณยังมีคนเก่าอยู่ มีเรื่องราวเก่าๆอยู่คนโสด นะ ยังไม่เปิดใจ ต่อให้มีคุณก็ไม่เลือก คุณไม่เลือก คุณไม่มอง โสดสนิทเลยอะ ก็อาจจะมีเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่ความรักที่คุณ วาดฝันเอาไว้สักเท่าไหร่ เพราะคุณคิดแต่เรื่องเงินมากกว่า ความรักมันอาจจะมีเข้ามาแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณ เนาะจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ไม่พูดมากแล้วนะ มีแค่นี้คนโสด ต่อไปคนมีคู่ มีคนคุย ทั้งชัดเจนและไม่ชัดเจน คนใกล้คนไกลมีครอบครัวแต่งงานกันแล้ว หรือยังไม่แต่ง เป็นยังไง มาดูกัน คนมีคู่มีคนคุยมองว่า คนรักของคุณ คุณหรือว่าคุณหรือเปล่าเนี่ย คือเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ จะบอกว่าอะไร คุณอาจจะเป็นที่ตัวคุณหรือตัวเขานี่แหละที่ยังชัดเจน 100% ยังไม่ได้ เนาะ เหมือนแอบมีแบบ เหมือนคุณจะเลือกคนที่เขาแบบค่อนข้างที่จะอยู่ใต้โอวาทคุณ <chuckles> จะบอกไงอะ มันดูยาก เหมือนมันยังไม่เปิด เพราะเหมือนคุณ คุณคุย เหมือนคุณยังไม่เลือกมากกว่า คุณยังไม่เลือก คนมีคนคุยนะ คุณยังไม่เลือก เหมือนคุณรอ อะไรสักอย่างหรือว่า เหมือน หรือว่าบางคู่คุณน่ะอาจจะไปจับได้ว่าเขาแอบคุยกับใคร หรือว่ามีคนเก่าของเขาที่ทักมา แบบนี้ มันทำให้คุณ ค่อนข้างที่อยากจะตัดจบปัญหา คุณก็เลยยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมาก คุณเองก็กลัวนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัว นั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวมันจะมี มันเหมือนคุณรู้แบบปุบปับแล้วคุณรู้แบบไม่ได้ตั้งตัว แต่คนของคุณตอนนี้ก็ยังเหมือนไม่ได้รู้ตัวนะ เหมือนยังจะเรื่อยๆอยู่ ยังเฉย ยัง คือไม่ค่อยได้สนใจคุณมากอะ ยังเอาตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่ นะคะ ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่เนี่ย มันหมุนเวียนอยู่แบบเนี้ย เป็นอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆเลย ถามว่ามันจะดีขึ้นไหมมา มันจะดีขึ้น เนาะ มันจะทำให้คุณมีความสุข มันจะจัดการได้ แต่มันจะมีปัญหาเข้ามาอีก มันจะมีปัญหาเข้ามาอีก ครั้งนี้แหละ ครั้งนี้จะเป็นการ ที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจ แล้ว แต่เหมือนกับตัดสินใจจะเป็นการตัดสินใจแบบว่า จะมาง้อคุณนั่นแหละ จะทำให้คุณสบายใจ คือมันก็เคลียร์กันอะ มันเกิดเรื่อยๆอะ เนี่ย คุณเองก็ รักเขานะ เขาก็รู้ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะ เอาจริงๆ เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่มันอาจจะเป็นนิสัยของเขา คือเขามีคุณแน่นอน แน่นอน 100% นะ เขาเองก็รู้นะว่าคุณน่ะรักเขามาก คุณไม่เคยแบบที่จะมองใคร เพราะว่าเหมือนคุณเลือกเขาแล้ว คุณก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด เขารู้ แต่เขาเองก็แบบ ก็เหมือนเดิมเขาอะ ก็ยังจะทำ เหมือนเดิมอะ เขาไม่ได้ปรับอะไรมากหรอก เขาแค่จะมาเคลียร์ มาเคลียร์ มาเคลียร์ แล้วก็จะเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เกิดปัญหามันก็จะเหมือนเดิม คนมีครอบครัวก็เหมือนกันนะคะ ทุกครั้งที่มีปัญหามันจะเหมือนเดิม มันจะเป็นเหมือนเดิม พอเคลียร์กันคุณจะได้คำตอบไหม คุณได้ แต่ว่าคุณจะไม่ได้ 100% บางทีคุณอาจอยากจะจบความสัมพันธ์ แต่คุณก็ตัดไม่ได้ มันเหมือนมันสัมพันธ์กัน มันมีความสัมพันธ์กันมานานอะไรประมาณเนี้ย พอคุณจะตัดคุณก็ตัดเขาไม่ได้เหมือนกัน คุณก็ลังเล เนี่ยมีอีขาวอีดำเนี่ย อยู่ในหัวคุณอยู่ตลอดเวลา เนาะ เหมือนความรักของคุณนะ มันจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคอยดูอยู่ว่า มันจะไปในทิศทางไหน หวังเงินก็จะมีโชคลาภ เนาะ เนี่ยคุณต่อไปเนี้ยนะ ความสัมพันธ์เลยทุกความสัมพันธ์ คุณจะได้ความยุติธรรมที่คุณ ค้างคาติดใจมาทั้งหมด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามปัญหาอะไรก็ตามมือที่2มือที่3คนเก่าคนใหม่ คุณจะได้ความชัดเจน คุณจะได้ความยุติธรรม มันจะจบลง มันจะจบลง มันจะจบลงเลยแหละ แต่ปัญหา มันจะกลับมาที่คุณอีกแล้ว เหมือนคุณจะสร้างปัญหามันขึ้นอีกเนี่ย คุณจะสร้างปัญหามันขึ้นอีก แล้วมันก็จะเป็นเหมือนเดิม เหมือนเดิม มันก็จะเคลียร์กันได้ แต่ เขาก็จะตัดสินใจเลือกคุณอยู่เหมือนเดิม จะเคลียร์กันได้ มันเหมือนมันเป็นแบบนี้เดือนสิงหาไม่ค่อยมีอะไรมาก เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณรู้หมดนะ คุณรู้หมดว่าควรจะทำอะไรยังไง แต่บางทีคุณก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณรู้แต่คุณก็ยังแบบว่า อยู่เดิมๆอ่ะ อยู่เดิมๆทำเหมือนเดิมๆ มันรักกันนั่นแหละ เอาง่ายมันผูกพันกันมา เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆแหละ แต่ถามว่าทิ้งกันไหม ไม่ทิ้ง ไม่มีการทิ้ง ไม่มีการเลิกลาอะไรกันทั้งนั้น เนาะ มันจะเป็นเหมือนเดิม มีปัญหาเข้ามาเคลียร์ เขาเลือกคุณ เขายอมคุณ คุณได้ความยุติธรรมมา คุณได้ความชนะนั้นมา สักพักมันดีกันนั่นแหละ แล้วเป็นเหมือนเดิม เป็นแบบนี้ เนาะ เดือนสิงหาจะเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะ ชาวราศีมีน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ